เราจะหนีกรรมได้ไงคะ เราจะ พ้นกรรมดีกว่าหนีกรรมหนีไม่ได้ใช้คำว่าพ้นเราต้องพ้น พ้นกรรมด้วยอะไรด้วยอริยมรรคมีองค์แปด อ่าพ้นกรรมด้วยมรรคแปด พ้นกรรมด้วยสติปัฏฐานสี่ เก็ตไหมพ้นพ้นกรรมด้วยอะไรอานาปานสติหรือกายสติหรือพ้นกรรมด้วยศีลสมาธิและปัญญา ถ้าเราเข้าใจเรื่องกรรมเนี่ยผมเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องกรรมถ้าคุณเข้าใจเรื่องกรรมคุณจะใช้ชีวิตมีความสุข ผมบอกเลยมีความสุขไงปะ เวลาเมื่อก่อนอ่ะเราจะไปโกงคนนู้นคนนี้คนอ่ะคนทุกวันนี้มันทำสิ่งไม่ดีอ่ะเพราะเขาคิดว่า เขาคิดว่าทำกรรมแล้วจะไม่รับผล เนี่ยคิดแบบนี้ไง วันนี้นะครับถ้าเกิดใครมาทำอะไรไม่ดีกับคุณอ่ะทางกายวาจาใจคุณไม่ต้องไปนั่งเอาคืนนะ เพราะกรรมเอาคืนเสมอกับทุกคนบนโลกใบนี้ด้วย เก็ตไหมทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่ว่าศาสนาใดไม่ว่าชนชั้นใดพูดภาษาอะไรรับผลของกรรมทุกคนครับ วันนี้ที่ผมพูดให้ทุกคนฟังคืออะไร จะได้ไม่ไปทำสิ่งที่ไม่ดีกุศลกรรมบทสิบจำให้ได้ เนี่ยเราจะรู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีกุศลกรรมบทสิบเนี่ย ศาสตร์ทางกายสามอย่างมันจะไม่ทำไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ยุ่งกับผัวเมียคนอื่นชาวบ้านไม่ยุ่ง สามข้อสะอาดทางกายสามอย่าง สะอาดทางวาจาสี่อย่างไม่พูดโกหกเพ้อเจ้อส่อเสียดยุคนแตกกัน นะยุคนแตกกันคำหยาบ ไม่พูดโกหกเพ้อเจ้อ ส่อเสียดยุคนอื่นแตกกันอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่พูดคำหยาบสี่อย่าง อืม คำหยาบเนี่ยมันละเอียดนะคำหยาบคือคำที่คนฟังแล้วไม่สบายใจนั่นเป็นคำหยาบแต่คุณคุยคุณคุยกับเพื่อนอะ คุยกับเพื่อนกูมึงหรือแซวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนรู้สึกแบบเฉยๆเงี้ยไม่ใช่คำหยาบนะครับคำหยาบคือฟังแล้วคนฟังไม่พอใจ เก็ตไหม เออมันก็ลงไปที่เจตนาอีกอะเก็ตปะ